สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับ KruPlar ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใหม่ นั่นก็คือเรื่องสระเออนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้จักสระเออกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักสระเออแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ เข้าใจหลักการอ่านคำที่ประสมพยัญชนะกับสระเออได้ถูกต้อง ด้านทักษะ เด็กๆอ่านออกเสียงคำที่ประสมพยัญชนะกับสระเออได้ และเขียนรูปคำที่ประสมพยัญชนะกับสระเออได้ถูกต้อง ด้านเจตคติ เด็กๆจะมีความใฝ่เรียนรู้และมีความรับผิดชอบค่ะ วันนี้คุณครูมีเพลงสระเออมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆคนไหนร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะคะ
เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาประสมกันเป็นเออ เอ เดินนำหน้าออ่างตามมาประสมกันเป็นเออ เออเฮอเธอละเมอเมอเสมอก็มีสระเออเกอเพอเจอกระเชอเอออย่าเพลอก็มีสระเออ เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ เรามาเรียนคำเออมาเรามาเรียนคำสระเออ
วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักหน้าตาของสระเออกันนะคะ นี่สระเออหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ได้รู้จักหน้าตาของสระเออไปแล้ว คราวนี้เรามาดูลักษณะของสระเออกันบ้างนะคะ ลักษณะของสระเออ สระเอออ่านออกเสียงว่าเออ สระเออเป็นสระเสียงยาว สระเออเกิดจากสระสองรูปผสมกัน คือสระเอนำหน้า สระอตามหลังพยัญชนะ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆประสมคำสระเออ เด็กๆจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนเสียงสระเออ และตามด้วยเสียงสระเออนะคะ
วิธีการเขียนสระเออ เด็กๆ ฝึกลากตามคุณครูด้วยนะคะ เด็กๆ ได้รู้จักสระเออไปแล้ว คราวนี้เรามาฝึกประสมคำสระเออกันบ้างนะคะ เด็กๆ อย่าลืมออกเสียงพยัญชนะและสระตามคุณครูด้วยนะคะ ฝึกประสมคำสระเออ พยัญชนะสีน้ำเงินจะแทนอักษรกลางนะคะ มาดูพยัญชนะตัวแรกค่ะ พยัญชนะตัวนี้คือกอไก่ ออกเสียงว่ากอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า กอ เออ เกอ กอ เออ เกอ พยัญชนะตัวนี้คือ จอจาน ออกเสียงว่า จอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า จอ เออ เจอ จอ เออ เจอ พยัญชนะตัวนี้คือ ดอเด็ก ออกเสียงว่า ดอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า ดอ เออ เดอ ดอ เออ เดอ พยัญชนะสีม่วงจะแทนอักษรสูงนะคะ พยัญชนะตัวนี้คือ ขอไข่ ออกเสียงว่า ขอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า ขอ เออ เขอ ขอ เออ เขอ พยัญชนะตัวนี้คือ ถอถุง ออกเสียงว่า ถอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า ถอ เออ เถอ ถอ เออ เถอ พยัญชนะตัวนี้คือ หอหีบ ออกเสียงว่า หอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า หอ เออ เหอ หอ เออ เหอ พยัญชนะสีเขียวจะแทนอักษรต่ำนะคะ พยัญชนะตัวนี้คือ คอควาย ออกเสียงว่า คอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า คอ เออ เคอ คอ เออ เคอ พยัญชนะตัวนี้ล่ะคะ คือ นอหนู ออกเสียงว่า นอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า นอ เออ เนอ นอ เออ เนอ พยัญชนะตัวนี้คือ ลอลิง ออกเสียงว่า ลอ ผสมกับสระเออ อ่านออกเสียงว่า ลอ เออ เลอ ลอ เออ เลอ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ฝึกอ่านประสมคำสระเออ เด็กๆ ออกเสียงพยัญชนะและสระตามคุณครูด้วยนะคะ ฝึกประสมคำสระเออ เด็กๆ คะ พยัญชนะสีน้ำเงินจะแทนอักษรกลาง พยัญชนะสีเขียวจะแทนอักษรต่ำ และพยัญชนะสีม่วงจะแทนอักษรสูงนะคะ รอบที่หนึ่งเรามาสะกดเป็นคำกันก่อน แล้วรอบที่สองเรามาอ่านเป็นคำกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสะกดให้เด็กๆฟังก่อน แล้วเด็กๆสะกดตามจุดสีแดงในรอบที่สองนะคะ กอ เออ เกอ ซอ เออ เซอ ตอ เออ เตอ ผอ เออ เผอ บอ เออ เบอ นอ เออ เนอ ยอ เออ เยอ สอ เออ เสอ ทอ เออ เธอ พอ โอบอ พบ จอ เออ เจอ อ่านว่า พบ เจอ ลอ อะ ละ มอ เออ เมอ อ่านว่า ละเมอ อ อำ อำ พอ เออ เพอ อ่านว่า อำเภอ ตออัวตัว ทอเออเธอ อ่านว่า ตัวเธอ รอบที่สองอ่านเป็นคำตามคุณครูนะคะ เกอ เซอ เตอ เผอ เบอ เนอ เยอ เสอ เธอ รอบนี้อ่านเป็นคำกันนะคะ พบเจอ ละเมอ อำเภอ ตัวเธอ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ ฝึกแต่งประโยคสระเออ วันนี้คุณครูมีตัวอย่างการแต่งประโยคสระเออมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ พร้อมที่จะไปดูตัวอย่างการแต่งประโยคสระเออกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคแรกกันค่ะ จากภาพเป็นภาพของเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายกำลังทำอะไรกันคะ กำลังมาพบเจอกันนั่นเอง คำที่ประสมด้วยสระเออคือคำว่าเจอ พอโอบอพบ จอเออเจอ อ่านว่าพบเจอ ตัวอย่างประโยคค่ะ น้องปันพบเจอพี่พิมพ์ น้องปันพบเจอพี่พิมพ์ มาดูตัวอย่างถัดไปกันต่อค่ะ จากภาพเป็นภาพของผู้ชายคนนี้มีอาการเป็นอย่างไรคะ หลับตาแล้วก็เดินมือไปข้างหน้า เรียกอาการนี้ว่า ละเมอ คำที่ประสมด้วยสระเออคือคำว่าเมอ ลออะละ มอเออเมอ อ่านว่าละเมอ ตัวอย่างประโยคค่ะ พี่จูนเดินละเมอ พี่จูนเดินละเมอ เด็กๆคนไหนเคยเดินละเมอแบบพี่จูนบ้างคะ ภาพนี้เป็นภาพของผู้หญิงที่ทานอาหารจนอิ่มแล้ว แล้วมีอาการเรอออกมา คำที่ประสมด้วยสระเออ คือคำว่าเรอ รอเออเรอ อ่านว่า เรอ เรอ หมายถึงอาการที่ลมในกระเพาะพุ่งออกทางปาก มักมีเสียงดังออกมาด้วย ตัวอย่างประโยคค่ะ พี่ชมพูทานข้าวอิ่มจนเรอออกมา พี่ชมพูทานข้าวอิ่มจนเรอออกมา เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องสระเออไปแล้ว คราวนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดสระเออ บทร้อยกรองสระเออ แบบฝึกหัดวันนี้จะเป็นบทร้อยกรองสระเออนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่าง เพื่อทำให้ประโยคในบทร้อยกรองมีใจความสมบูรณ์ พร้อมที่จะไปทำแบบฝึกหัดกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกันเลยค่ะ บทร้อยกรองละเมอ คุณครูจะมีคำมาให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆเลือกคำที่กำหนดให้เติมในช่องว่าง เพื่อให้บทร้อยกรองละเมอได้ใจความสมบูรณ์ เมื่อเด็กๆเติมครบแล้ว ฝึกอ่านบทร้อยกรองละเมอ แล้วมาอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะ ได้เรียนรู้เรื่องสระเออนั่นเอง สระเออ อ่านออกเสียงว่าเออ สระเออ เป็นสระเสียงยาว สระเออ เกิดจากสระสองรูปประสมกัน คือสระเอนำหน้า สระอตามหลังพยัญชนะ วิธีการเขียนสระเออล่ะคะ เริ่มต้นเขียนรูปสระเอไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น แล้วเขียนรูปสระอไว้ข้างหลังพยัญชนะต้นค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆอยากอ่านคำที่ประสมสระเออได้คล่องแคล่ว การฝึกอ่านประสมคำเป็นพื้นฐานสำคัญในการอ่าน เวลาเด็กๆประสมคำสระเออจะต้องออกเสียงพยัญชนะก่อนเสียงสระเออ แล้วตามด้วยเสียงสระเออนะคะ แล้วเวลาเด็กๆไปที่ไหนเจอคำที่ประสมด้วยสระเออ ให้รีบฝึกประสมคำทันที แล้วฝึกอ่านคำสระเออกันด้วยนะคะ
เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หมั่นฝึกอ่านเขียน ฝึกประสมคำสระเออมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ช่วยกดถูกใจ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย